ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะ 16 ตุลาคมจะมีการผ่อนคลายหลายกิจการกิจกรรมตามที่สบคประกาศเอาไว้นะคะเมื่อวานนี้หนึ่งในนั้นก็คือสถานดูแลผู้สูงอายุค่ะให้กลับมาเปิดรับผู้สูงอายุแบบไปกลับได้ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามลงไปสอบถามนะคะหลายที่บอกว่าอาจจะยังไม่พร้อมให้รับแบบไปกลับแบบนี้ยังไงขอดูสถานการณ์ก่อนนะคะว่าโควิด
ครับ
-19 จะสามารถควบคุมได้จริงๆหรือเปล่าอย่างที่ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุแห่งนี้ค่ะ iCare Senior Home อยู่ย่านพระราม 9 นะคะปิดรับดูแลผู้สูงอายุแบบไปกลับมาประมาณ 5 เดือนกว่าๆตามคำสั่งของสบคค่ะหลังจากมีการระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่ปัจจุบันที่นี่ดูแลเฉพาะผู้สูงอายุที่อยู่ประจำเพียงแค่ 20 ท่านนะคะมีพยาบาลมีผู้ช่วยพยาบาลอีก 8 คนคอยดูแลทุกคนก็จะอยู่ในนี้ค่ะไม่ได้ออกไปไหนเพื่อป้องกันการนำเชื้อเข้ามาภายในศูนย์แต่ว่าล่าสุดเมื่อวานนี้ที่สบคเห็นชอบผ่อนคลายมาตรการให้สถานดูแลผู้สูงอายุเปิดแบบรับไปกลับได้โดยมีเงื่อนไขก็คือบุคลากรต้องได้รับวัคซีนครบตามเกณฑ์แล้วก็ส่งตรวจ ATK ทุกสัปดาห์ขณะที่ผู้ใช้บริการก็ต้องได้รับวัคซีนครบตามเกณฑ์ด้วย ทางผู้จัดการศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ iCare Senior Home คุณอัยวัฒน์ อิสรางกูลณอยุธยานะคะก็เลยบอกว่าศูนย์เนี่ยยังคงไม่เปิดรับผู้สูงอายุแบบไปกลับเร็วๆนี้ค่ะเพราะอย่างนี้มองว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่รายวันก็ยังเฉลี่ยเป็นหลักหมื่นยังไงขอดูสถานการณ์ออกไปก่อนนะคะถ้าผู้ติดเชื้อลดลงเหลือหลักร้อยหรือว่าไม่เกิน500คนต่อวันเดี๋ยวจะประเมินอีกครั้งหนึ่งลองฟังดูค่ะ
ส่วนตัวนะครับก็คือตอนนี้ต้องขอดูก่อนว่า หลังจากที่เขาประกาศแล้วครับว่าให้รับ ไปกลับได้เนี่ยต้องดูว่าสถานการณ์หลังจากนี้สักเดือนหรือ2เดือนเนี่ย จำนวนคนติดเชื้อโควิดเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ ถ้าเกิดว่าแบบ ยังลดยังประมาณนี้อยู่ 10,000 คนประมาณนี้ครับ ก็คงยังไม่ยอมก็ยังคงยังไม่เปิดแบบไปกลับครับ
คุณอัยวัฒน์บอกนะคะคือถ้าสมมุติว่ากลับมาเปิดรับดูแลผู้สูงอายุแบบไปกลับก็จะต้องมีมาตรการที่เข้มข้นขึ้นคือนอกจากตรวจ ATK ทุกสัปดาห์แล้วจะต้องแบ่งแยกโซนด้วยค่ะรวมถึงแบ่งคนดูแลผู้สูงอายุแบบอยู่ประจำแล้วก็แบบไปกลับคือแยกจากกันเพื่อป้องกันความเสี่ยงซึ่งถ้าทำแบบนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนะคะและถ้ามีคนติดเชื้อก็ต้องตรวจหาเชื้อทั้งศูนย์ต่อเนื่อง3วัน7วัน14วันโดยตั้งแต่การแพร่ระบาดของโควิดเกิดขึ้นคุณอัยวัฒน์ยอมรับว่ามีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นต่อเดือนเนี่ยมากกว่า 50,000 บาททั้งชุดตรวจ ATK ค่าชุด PPE หน้ากากอนามัยแอลกอฮอล์น้ำยาฆ่าเชื้อแต่ว่ารายได้ลดลงนะคะเพราะว่าบริการผู้สูงอายุแบบไปกลับพอถูกงดไปจำนวนคนก็น้อยนะคะและเมื่อกลับมาจะเปิดดูแลผู้สูงอายุแบบไปกลับก็ต้องพิจารณารอบด้านไม่อยากให้เกิดความเสี่ยงเพิ่มเติมค่ะ
คือสาเหตุที่ก่อนหน้านี้ไม่ให้รับแบบไปกลับเพราะว่ามันเสี่ยงครับ
ค่ะ
คนสูงอายุ นะถ้าเกิดไปติดเชื้อจากนอกศูนย์แล้วเอามาแพร่ในศูนย์เนี่ยโอ้โหเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่ ก็เลยให้อยู่แต่แบบประจำแต่ตอนนี้ผ่อนคลายแล้วหลายๆที่ก็ยังกลัวกันอยู่
ค่ะ เข้าใจความเสี่ยงนะคะ
ครับ